เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับหรือ เอช จี เอ็ม นั่นเองนะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอ่า One Punch Man The Strongest นะเอ๊ะไม่ใช่นะครับ Chibi Planet นะครับผมก็ Chibi Planet เนี่ยก็เป็นเกมนึงที่ผมมาได้เล่นเนาะก็มันเป็นเกมนึงที่ผมแบบเล่นแล้วมันสนุกนะครับก็ใครที่เคยเล่นสมัยก่อนก็จะเป็นเกมแนวแบบว่าอ่า Cityyou ใน Facebook นะครับก็นั่นแหละนะที่ใครแบบว่าเคยเล่นนะครับอะไรแบบนี้นะก็ตอนนี้ก็คือทางด้านอา Chibi Planet นะครับก็เป็นหนึ่งเกมเป็นเกมแนวจำลองชีวิตนะครับที่ค่อนข้างแบบว่าอ่าสนุกนะครับ แล้วก็แบบว่าอ่าเล่นง่ายแล้วก็แบบว่ายังไงล่ะ เป็นเกมแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเกมฆ่าเวลาเลยเกมดูดชีวิตเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะอ่ะก็หลังจากคลิปที่แล้วนะผมได้ลงอ่าคลิปไปนะครับเป็นอาชีพหมอนะครับผมได้สอนการเป็นหมอนะอ่ะว่าเป็นยังไงบ้างก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับส่วนอ่าคลิปเนี่ยคือผมจะมาสอนอ่าทางด้านวิศวกรนะครับผมก็จะลงวันละคลิปแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับก็อ่าไม่ให้น่าเบื่อนะลงถี่เกินมันก็ดูไงใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ลงอ่าวันละคลิปเลยหรือว่าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะโอเค วิศวกรนะครับก็อ่ามาตรงที่อ่าสถานีนะครับผมอ่าซันนี่ทาวน์นะผมก็จุดเกิดของเรานั่นเองนะครับก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับเดินขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับก็จะไปเจอกับทางด้านอ่าเจ้าอ่า เจ้าบ้านหลังนี้นะผมนี่นะ อ่ะแล้วเราก็เข้าไปเลยนะเป็นบริษัทอ่าการทำรถนะครับก็นั่นแหละนะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ นี่นะจะมาเจออ่าเจ้าลิกกี้นะลิกกี้เนี่ยคือจะเป็นอ่าทางด้าน เดี๋ยว ทำไมไม่มี quest วิศวะให้ผมรับนะ เวรกรรมโอ้นี่ไงมีนะกดที่ quest นะผมจะเขียนว่าเส้นทาง <laughs> นี่นะ หนทางสู่วิศวกรนะครับผมก็เราก็กดรับเข้าไปเลยนะ พอเราเข้าไปเนี่ยเราก็กดอ่ะกดไปเรื่อยนะครับผมก็จะมีอ่ะวัตถุดิบนะครับต่างๆบอกนะตอนแรกก็กดยอมรับ quest ไปก่อนนะครับผมโอเคเมื่อเรากดยอมรับ quest มานะครับก็ นั่นแหละนะไปตามหานะ ตามขวาขอมาให้อ่ะวิ ลิกกี้นะผมก็อ่ะอันดับแรกเราไปหาลุงสตีฟก่อนนะครับก็เป็น quest มาถึงแบบว่าให้ไปหาลุงสตีฟเลยนะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบกับหมอนะครับให้ไปตามหาทางด้านอ่าลุงต่อยนะครับลุงสตีฟอยู่ไหนเอ่ยนะครับก็นี่จะมีเขียนบอกนะครับสถานีรถไฟเมืองซันนี่ทาวน์นะครับก็เป็นจุดเกิดของเราที่แบบว่าเราเข้าเกมมาเลยเนาะ โอเค อาจจะพูดถึงอ่าเกมนิดหนึ่งนิดนี้นิดหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างแบบว่าผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วโอเคเลยผมเล่นแล้วมันสนุกนะครับก็นั่นแหละ ก็อยากจะชวนอ่าหลายๆคนมาลองเล่นดูนะอาจจะดูดเวลาพวกท่านเลยก็ได้เลยนะครับผมส่วนเกมอื่นนะผมก็ยังคงทำอยู่นะโอเค อ่าลุงสตีฟนะครับแล้วกดรับ quest ไปเนาะ อ่าให้ตามหาอะไรบ้างเอ่ยนะครับให้ตามหาอ่าแร่ซิลิอ่าซิลิคอนนะผมซิลิคอนหาได้จากหอดูดาวนะผมแล้วก็อ่าแร่ ทองแดงนะครับหนึ่งอันนะทองแดงนี่หาได้จากอ่าซุ้มประตูหินนะครับ ส่วนตะกั่วกับสายไฟเนี่ยหาได้จากถังขยะนะครับอ่าแล้วก็มีวิธีหาได้อย่างอื่นด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปหาแล้วกันนะครับ โอเคอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเดินไปทางที่อ่าหอดูดาวก่อนนะ หอดูดาวเนี่ยจะอยู่ไกลมากนะครับ จะอยู่แบบว่าสุด map อยู่ตรงนี้เลยนะผม แบบว่า <laughs> ทำให้เราเดินทางมาไกลมากนะครับ อ่ะงั้นผมขอนั่งแท็กซี่มาตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะผมก็ได้สอนนะวิธีการแบบว่าเล่นพื้นฐานการนั่งแท็กซี่หรือว่าคลิปต่างๆนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะสำหรับอาชีพหมอผมก็ลงไปเมื่อวานนี้เลยนะครับ ก็ลงสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะห้าทุ่มนะครับ โอเคหลังจากนี้เราก็วิ่งตาม map ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันยังไม่มีอะไรมากนะ เราก็เดินตาม map ไปก่อนนะครับ อะไรแบบนี้นะ ก็ตอนนี้คือผมก็เติมเงินแล้วนะ รู้สึกว่า True Money Wallet เนี่ยเติมเงินแล้วแบบผมผมมันจะชอบมีปัญหานะ เติมไม่เข้านะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมว่าจะ <laughs> ซุ่ม เออเอามาแต่งแต่งตัวนะ ตัวล้อแบบว่าสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ ส่วนตัวหลังเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะรีวิวการทานอาทาด้านสุ่มผมแน่นอนนะ ผมก็จะแต่งแบบหล่อๆเลยแล้วกันนะ แล้วก็กาชาอื่นนะไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะสำหรับกาชาเนี่ย เกมกาชานี่คือผมชอบชอบนะ <laughs> เกลือนี่ไว้ใจผมได้เลยนะ อ่ะ ผมก็เดินมาตาม map นะครับ ตาม map ก็จะมีจุดสีฟ้านะ สามารถเลื่อนดูได้นะว่าเรามาตรงไหนนะครับ ก็นี่นะ สีฟ้า อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นทางที่จะไปต่อของทางด้านหอดูดาวเนาะ เราก็เดินมานะ ก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ จังหวะนี้ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ น่าจะเดินไปเรื่อยนะ โอเค ผมก็เอาได้ตัวรองไปเวลมาสักเวลยี่สิบห้านะ เพื่อแบบว่าไม่ให้มอนตีแบบแป๊บเดียวตายนะครับ อย่างน้อยก็แบบแบบว่าหนีมอนได้อะไรแบบนี้นะ เออนะ โอเค ผมก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะอ่ามาตรงพื้นที่นี้นะ เป็นสามแยกโคเวอร์นะผมก็จะเดินมาตรงโรงเรียนซันนี่ทาวน์นะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงอ่าหอดูดาวนะครับ เพื่อไปเอาซิลิคอนนะ ตอนนี้คือผมก็ซื้ออีเตอร์มานะ อีเตอร์แบบว่าอ่าค่าสุดยอดนะครับ ก็มันน่าจะ rate drop อ่าน่าจะง่ายอยู่นะ อ่ะ อันนี้เป็นปัจจัยหลัก ปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปซื้อมาได้นะครับ เพื่อทำให้แบบว่าเก็บของป่าง่ายนะครับ ไม่ว่าจะขุดแร่หรือว่าอะไรนะครับ ก็โอเคนะเนี่ย สามารถว่าแบบว่าไปซื้อมาได้นะ อันละสองพันนะครับ ก็ซื้ออันแบบว่าอันนุ่นโหดเลยนะ เพื่อแบบว่าจะฟาร์มง่ายนะครับ เพื่อเก็บวัตถุดิบง่ายเนาะ จะได้แบบไม่มาเสียเที่ยวนะครับ โอเค เราก็ขึ้นไปข้างบนต่อนะ ตอนนี้หลอดพลังงานผมหมดแล้วนะ <laughs> ผมก็ต้องเดินไปก่อนนะ โอเค เดินขึ้นมาข้างบนเลยนะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปผมได้เลยนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันนะ อ่ะ โอเค แล้วตอนนี้คือ <laughs> ทำไมเฟซผมแบบว่าการแจ้งเตือนต่างๆนี่คือเยอะมากนะฮะ ขอปิดการแจ้งเตือนสักแป๊บหนึ่งนะ หรือว่า โอเค การแจ้งเตือนสักแป๊บหนึ่งนะ ไหนเอ่ยนะ อ่ะ เราก็เดินขึ้นมาข้างบนเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างโอเคนะ จุดแบบว่าจุดฟาร์มที่แบบว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็ใครที่ถามหาดอกกุหลาบนะ ก็มันจะอยู่ทางด้านอ่า อ่าอะไรว่ามันเป็นพื้นที่อะไร ทะเลอ่าทะเลสาบน้ำใสนะครับอ่ะเคสดอกกุหลาบนะมันก็จะ drop อ่าแถวๆนี้นะครับก็สามารถมาเก็บได้และแถวๆนี้เท่านั้นนะครับผมดอกกุหลาบนะก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีเกิดนะเพราะว่ามีคนเก็บไปแล้วนะครับผมก็เป็นอ่าเคสดอกกุหลาบพ่วงไปด้วยเลยนะครับสำหรับอ่าเคสดอกกุหลาบเนาะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะอ่าถ้าใครแบบว่าอยากดูแต่ดอกกุหลาบเดี๋ยวผมจะแปะอ่าข้างล่างไว้นะว่านาทีที่อ่าที่เท่าไหร่นะครับที่มันมีดอกกุหลาบนะอ่ะ นี่นะมอนที่นี่มันโหดมากนะครับผมบอกเลยนะมันใส่เอาเลยนะมันนักเลงมากนะครับเราเดินผ่านไม่ได้เลยนะเออนะ คือน้องจะใส่เลยนะ <laughs> โอเค อ่ะเจ้าแร่ซิลิคอนน่าจะเป็น อันนี้อันนี้เป็นถ่านหินนะครับผมแร่ซิลิคอนเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับก็เราต้องเดินขึ้นไปอีกนะโอ้โหมอนแม่งโหดมาก แล้วก็ทางด้านอะไรอีกเลย เป็นอ่าแร่ทองแดงนะเดี๋ยวแร่ทองแดงเราเข้าไปหากันอีกทีนะครับอยู่ซุ้มประตูหินนะ เราก็ขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะตรงนี้มันไกลนะครับเดี๋ยวเราจะขุดเสร็จแล้วเราก็จะนั่งอ่านั่งรถ <laughs> กลับไปที่สถานีเลยนะครับผม โอเค สาเหตุที่ผมเอาตัวรองมารีวิวเนี่ยก็คืออ่าทางด้านตัวหลักเนี่ยคือผมทำเคสหมดแล้วนะครับก็เลยแบบว่าอ่ารู้รู้อะไรหลายๆอย่างว่าตรงไหนอยู่ไหนว่าตรงไหนทำอะไรบ้างแล้วก็อะไร อะไรแบบว่ายังไงครับคนดัง <laughs> สวัสดีทักทายเขาก่อนนะดังตรงไหนครับเนี่ยดีครับ โอเคผมก็มาเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ใช่เปล่าเนี่ยมันน่าจะใช่เลยนะ <laughs> เออหอดูดาวซันนี่ อ๋อนี่นี่นี่มันเป็นสีเหลืองนะมันเป็นสีเหลืองแบบนี้นะผมพี่อ่านนะลืมนะ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่สิ ซิลิคอน อันนี้สังกะสี แร่เหล็ก น่าจะอยู่กับแร่เหล็กหรือเปล่านะซิลิคอนนะ อ่ะแต่ผมขอพูดแป๊บนึงนะไม่ได้เทพโอ้โหเกินเหลือเกินนะ ถ้าเทพอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งหาก่อนแล้วกันนะครับ ซิลิคอนซิลิคอนโอ้ตก ก็คือแบบว่า มันก็จะ drop ยากนิดนึงนะครับเราต้องซื้ออุปกรณ์ช่วยค่อนข้างเยอะนะสำหรับทางด้านแบบว่าใครที่ไม่มีดวงนะผมก็คิดว่าแนะนำเลยนะครับซื้ออีเตอร์แบบว่าอ่าเยอะๆเลยครับแล้วก็เบ็ดตกปลาเนี่ยคือมันสามารถบวกกันได้นะผมบอกอ่าผมลืมบอกนะครับว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยก็ถ้าซื้อแบบว่าอ่าเก็บเกี่ยวเยอะเนี่ยมันก็จะบวกนะครับบวกเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมเก็บก่อน อันนี้ถ่านหินนะขุดค่าเวลาไปนะเพราะว่ามันน่าจะยังไม่เกิดนะ ไอ้น่าจะเป็นไอ้ ไอ้นั่นน่ะถูกแล้วนะครับไอ้อะไรว่า ไอ้ที่มันที่มันเป็นอ่า สองสีนะ อ่า
My heart rages around
เอาไม่ยี่ห้านะครับขอตอบเขาสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ตัวผมดูแบบหน้าตาเหมือนหญิงนะ แต่มันไม่ได้หญิงนะ ผมตั้งมาแบบเท่ๆเฉยๆนะ แต่ผมจะเปลี่ยนแบบน่ารักน่ารักนะครับ ก็คือตอนนี้ยังเติมเงินไม่เข้านะ โอเค นี่นะ นี่ใช่ป่าวะซิลิคอน โอเค ใช่แล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะ โอ้โห กว่าจะ อ่ะ เก็บครบสามอันนะครับ ใช่ป่ะเอ่ย หนึ่งชิ้นเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเก็บไปเยอะๆแล้วกันนะ เขาเก็บหนึ่งชิ้น แต่เราเก็บไปสัก เก็บไว้เผื่อนะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดหอดูดาวนะ ผมก็คิดว่าผมขึ้นมาบนสุดแล้ว แต่ไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นอุโมงค์ถ้ำเก่านะ ก็อาจจะหลงๆลืมๆนิดนึงนะครับ ขออภัยนะฮะ ก็ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะ โอเค แล้วเราจะไปทางด้านนะเก็บแร่เหล็กต่อนะครับ กดกับสถานีรถไฟเลยนะครับ เมื่อเรามาเก็บแล้วเนาะ ถ้าเราได้เยอะแล้ว โอเค เราเก็บมานะ ก็น่าจะใช้หนึ่งอันเลยนะ หวังว่าคงใช้หนึ่งอันนะ โอเค หนึ่งอันนะ ต่อไปเป็นซิลิคอนนะ จะอยู่ทางด้าน อ่า อ่า ซุ้มประตูหินนะครับ ซุ้มประตูหินจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็สามารถเดินลงมาได้นะ นี่นะครับ เป็น เป็นที่เราเดินลงมาสถานที่ อ่า สะพานที่ใต้ ซุ้มยูทาวนะครับผม อ่า ยูทาว แล้วก็เป็นซุ้มประตูหินนะ โอเค เมื่อเราเดินมาถึงนะ เราก็นี่นะ ก็เรานั่งแท็กซี่มาเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะ สะดวกสบายนะ ถ้าเราแบบว่าเดินเปิดแมปแล้ว เราสามารถนั่งแท็กซี่ไปได้นะครับ ไปไหนก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็มาเก็บแบบง่ายๆเลยครับนะ เมื่อกี้หรือผมเห็นผึ้งนะ ผึ้งนี่รู้สึกว่าจะ วิ่งมาตีเราเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเค เนี่ย จะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ แร่ทองแดงสา อ่า สามารถไปว่ากดดูชื่อได้นะ เหมือน อ่า แร่ซี อ่า ซิลิคอนนะครับผม ก็ผมก็ลืมกดชื่อดูชื่อเนาะ มันก็เลยแบบว่า เออ เก็บเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปเป็น อ่า อะไรเอ่ยนะ เดี๋ยวนะ ผมปิดการแจ้งเตือน ถ้าก็ได้แล้วนะ ต่อไปเป็น อ่า สายไฟสามชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น อ่า ลวดทองแดงสามชิ้นหาจากถังขยะนะครับ อ่ะ โอ้โห มีคนโทรมาเลยนะ เราก็สามารถไปค้นจากถังขยะจากในเมืองได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเมืองไปก่อนเนาะ ก็ หลังจากที่หลายๆคนเห็นนะครับ ก็น่าจะเป็น อ่า ทางด้านแร่นะครับ แร่ซิลิคอนจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ เป็นหอดูดาวด้านบนไกลๆเลยนะ ส่วน อ่า ทางด้าน ไอ้เจ้าแร่เหล็กนะ มันชื่อว่าแร่อะไรวะ แร่ อ่า แร่ทองแดงนะครับ จะอยู่ข้างล่างจน อ่า ตรงซุ้มประตูหินเนาะ จะเป็นสีส้มๆนะครับ ก็สามารถแบบไปเก็บได้นะ โอเค ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คือ ต้องค้นจากถังขยะนะครับ อ่ะ มันจะมี ถ้าใครแบบว่าเกลือจากถังขยะแบบ แล้วแบบว่าค้นไม่ได้เนี่ย สามารถไปซื้อได้นะครับ นี่นะ ถังขยะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดมาค้นได้เลยนะ นี่นะ จะได้ไอเทม ต่างๆนะ นี่นะ สายไฟนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ซื้อนะครับ ก็สามารถแบบว่ามาค้นจากถังขยะได้เลยนะ อ่า ที่ซื้อจะอยู่ตรงไหน จะอยู่ตรงที่เรารับเคสจาก อ่า เอ็น พี ซี มาเลยนะครับ ที่ อ่า รับจากวิกกี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้คือทางด้านแบบว่าใครไม่อยากเสียเงินเนาะ มันก็แบบว่าถ้าใครอยาก อ่า เวลไวๆ ไม่ใช่ดิ อยากทำไวๆก็ อ่ะ ก็ลงทุนนิดนึงนะครับ มันไม่แพงเท่าไหร่นะ แต่จริงๆผมคิดว่าน่าจะเก็บเอาก็ง่ายนะ เพราะว่าถังขยะมันมีเยอะนะครับ เนี่ยเห็นปะ <laughs> แต่ผมเดินมาเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ โอเคได้กระดาษนะครับ ของต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ทำต่างๆได้นะครับ ก็นี่นะ นี่เป็นกระดาษกับเข็มนะครับพลาสติกนะ โอเค อันนี้เกลือนะครับ ไม่ได้เลยนะลวดอ่า ลวดนะฮะเราไปซื้อจากลิกกี้ก็ได้นะครับ ผมมีกี่บาทเอ่ย อ่าอ่ะมีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ โอเค ส่วน quest ต่างๆ quest ไหนที่ยากจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำแยกเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าคลิปไหนยากนะ โอเค ร้านค้านี่นะจะเป็นสายไฟนะอ่ะซื้อมาสองอันนะครับ ลวดทองแดงอ่ะซื้อมาสองอันนะครับ โอเค ของอุปกรณ์ก็ครบแล้วเนาะอ่าของที่ให้ตามหานะครับ ก็อ่ามาทบทวนกันอีกทีนะ เป็นอ่ะแร่ซิลิคอนนะซิลิคอนจะอยู่ทางด้านหอดูดาวนะครับ ก็เป็นสุด map ตรงนี้เลยนะ สุด map เท่านั้นนะครับผม โอเค อย่าลืมซื้ออีเตอร์ไปด้วยนะครับ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ drop เนาะ แล้วก็เป็นแร่ทองแดงนะ จะอยู่ตรงซุ้มประตูหินนะครับ พบเจอได้ที่ซุ้มประตูหินจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะนะครับ อ่ะ ตรงนี้เท่านั้นนะ มันน่าจะมีตรงอื่นแหละมั้งนะ <laughs> โอเค อ่ะ ต่อไปเป็น แร่ตะกั่วสามอ้าวเวรกรรมนะ ลืมแร่ตะกั่วได้ไงนะ เป็นสายไฟ แล้วก็เป็นสายไฟสามชิ้นนะครับ อาจจะถังขยะเนาะ แล้วก็เป็นทางด้าน ลวดทองแดงนะ คือผมต้องกลับไปหอดูดาวใหม่นะครับ ก็ลืมแร่ตะกั่วนะ โอเค วิธีกลับมันง่ายนะ ถ้าเราไปพื้นที่นั้นแล้วเราสามารถแบบแบบว่ากลับไปด้วยด้วยแบบว่ารวดเร็วนะครับ เพราะว่า มันจะมีพื้นที่นั่งแท็กซี่ไปได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่ไอ้เจ้าตะกั่วนะ โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย สงสัยผมอ่านไอ้เคสตรงนี้มั้งมันเลยสั้นนะครับ มันก็เลยมองข้ามนะ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดใหม่ก็ได้นะ ก็หนทางมันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ เราคุ้นชินกับพื้นที่เนาะ โอเค ใช้ประมาณน่าจะประมาณสามชิ้นหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ เราจะมาทบทวนกันอีกทีนึงนะฮะ เมื่อกี้เป็นข้อผิดพลาดนิดนึงนะ ขออภัยนะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็คือผมช่วงนี้ผมนอนน้อยนะเบอร์เบอร์นะ ก็เล่นเกมนี้ด้วยแหละ แล้วก็ดูหนังด้วยนะ ก็แบบว่านอนไม่หลับเลยนะทีเนี้ย ก็คือ <laughs> ฟาร์มของกับดูหนังอะเออ แบบว่าคู่กันนี่แบบไม่นอนเลยนะจริงๆ <laughs> แล้วก็แบบว่าเล่นเกมอื่นด้วยนะครับ ก็ยิ่งแบบว่า <laughs> พักผ่อนไม่ได้เลยอะ <laughs> ชีวิตเรามันต้องแบบว่า no game no life นะ ก็คลิปนี้น่าจะยาวกว่านิดนึงนะ น่าจะยาวกว่าหมอนิดนึงนะครับ หรือเปล่านะ โอเค แร่ตะกั่วนะ แร่ตะกั่วจะเป็นทางด้านอ่า โอ้ มอนมันโหดจัง ขอตีสักทีหน่อย โซดานะ นี่นะ แร่ตะกั่วจะเป็นอ่าทางด้าน สีแบบนี้นะครับผม สีขาวๆนะนะ สามารถกดดูได้นะ อ่ะ เราก็มาขุดได้นะ โอเค เรามีอ่าอีเตอร์สูงนะครับ มันก็เลย rate drop เนี่ยค่อนข้างง่ายนะ อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่หลายๆคนแบบถามว่าเก็บของป่ายากจัง อ่ะ ก็อย่าลืมไปซื้ออีเตอร์นะ โอเค ผมก็เก็บครบหรือยังเอ่ย ไปดูกันนะ มันใช้กี่อันเอ่ย อ่ะ ใช้สามอันนะครับ เราก็กลับไปเลยนะทีนี้ วิธีกลับก็นั่งรถกลับฟรีนะ ไปที่อ่ากับสถานีรถไฟนะครับ แล้วเราก็ค่อยเดินไปหานะ ก็จะได้ไม่เปลืองตังค์นะครับ ถ้าแบบว่าไปพื้นที่เลยเนาะ ถ้าไปพื้นที่เลยมันจะเสียตังค์นะครับ เราสามารถกดย้อนกลับอ่าสถานีรถไฟได้นะ ทำให้ประหยัดตังค์ด้วยเนาะ อันนี้เป็น trick เล็กๆและน้อยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ อ่ะสอง trick นะ คลิปนี้น่าจะได้สอง trick ด้วยนะครับ ก็เป็น trick แบบว่าเก็บของป่าง่ายนะครับ กับทางด้านอ่า ไม่เสียตังค์ในการอ่ากลับมาเนาะ โอเค นี่นะลวดทองแดงนะครับ ถังขยะบางอันมันก็แบบว่า drop ดีนะ ไม่เกลือนะ ก็เป็นอีกอ่าที่หนึ่งที่สามารถทำเงินได้เลยนะครับ ใครว่างๆก็ค้นถังขยะได้นะ เอาของไปขายค่อนข้างแพงนะ เอาของมาให้ลิกกี้นะ โอ้ลุงสตีฟดิไม่ใช่ลิกกี้ โอ้โห คลิปนี้ผมว่าผมแบ่งโคตรเบอร์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทวนของกันดีกว่านะ ทวนของเนี่ยก็มีอะไรบ้างนะ มีทางด้านอ่าแร่ซิลิอ่าซิลิคอนเนาะ หาได้จากอ่าหอดูดาวเท่านั้นนะครับ ไกลเลยนะสุดๆนะครับ ส่วนสองเนี่ยคือทางด้านอ่า แร่แร่ทองแดงนะครับ แร่ทองแดงเนี่ยหาได้จากซุ้มประตูหินนะครับ ก็ กดมานะ อยู่ซุ้มประตูหินตรงนี้เนาะ อ่าคำนวณแบบละเอียดแล้วกันนะ ส่วนแร่ตะกั่วนะครับ ก็อยู่ที่อ่าอุโมงค์เมืองเก่านะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปหอดูดาวเนาะ ส่วนอ่ะลวดทองแดงเนี่ยหาได้จากถังขยะนะครับ กับอ่า สายไฟนะ หาได้จากถังขยะเหมือนกันนะ หรือว่าจะมาซื้อเอาก็ได้นะครับอ่ะสุดท้ายนี่นะ อ่า พื้นที่ ที่เราแบบว่า กับสถานีอ่าสถานีรถไฟนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก็นำไปให้ลุงแกเลยนะครับ ลุงแกก็จะให้อ่ะ นี่นะผม พัสดุนะครับนำไปส่งให้ลิกกี้นะ โอเค ก็ ก็นำไปให้ลิกกี้นะ <laughs> วอให้ลิกกี้ปุ๊บเขาก็จะให้อ่าใบทางด้านอ่าเปลี่ยนอาชีพมาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ลิกกี้ก่อนนะครับ โอเค เพื่อเราจะเปลี่ยนเป็นอ่าวิศวกรเนาะ ก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมอธิบายงงด้วยแหละ ก็คือผมหลงนะ แบบมันเยอะเกินนะครับ มาหลายอาชีพเกินผมไม่หลงนะ เอ่อคลิปหน้าผมจะทบทวนมาดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาให้ลิกกี้ก่อนนะ ต่อไปไปให้อ่า เชอร์เบตนะผม เชอร์เบตจะอยู่ทางด้านอ่าจะจตุรัสเมืองนะครับ จะอยู่ทางด้านอ่าใกล้ๆโคโลเน่เลยนะ เราสามารถนั่งแท็กซี่มาได้นะครับ ใครที่ไปแล้วผมคิดว่าน่าจะนั่งแท็กซี่ไปได้นะ หลายคนน่าจะปลด map มาแหละผมว่านะ โอเค จะยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับในการนั่งนะ โอเค นี่จะอยู่ตรงนี่นะโคโลเน่จูเนียร์นะครับ แล้วก็เราเข้ามาตรงนี้เลยนะ โอเค อ่า เรามาหาทางด้านเชอร์เบตนะครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ให้ไปเลยนะ อ่ะ หนังสือรับรองวิศวกรนะครับ ก็นี่นะ เราเป็นวิศวะแล้วนะครับ engineer นะผม ก็ skill ของ engineer น่ะ เรามาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ skill ของ engineer น่ะ จะเป็นทางด้าน ต่อยด้วยแขนกลนะ ถ้าคุณมีแบตเตอรี่เต็มจะเกิดการระเบิดนะผม ก็เป็น skill สาย damage นะครับ แล้วเป็นทางด้านปล่อยหุ่นยนต์เป็นมุมวิ่งใส่นะครับ จะเป็นทางด้านของสายแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์มากกว่านะครับ ก็เป็นทางด้านสายที่แบบว่าใช้เครื่องมือในการแบบว่าช่วยฟาร์มนะ ก็อาอาชีพนี้เป็นอาชีพแบบว่าสายแบบว่าต้องแบบว่าอ่า skill เต็มนะถึงจะเก่งนะถึงจะแบบปลดความสามารถมาได้นะเพราะว่า skill มันจะมี skill หนึ่งนะจะเป็น skill ทางด้านเปิดโดนปืนไฟนะจะเป็นอ่ะประกอบหุ่นยิงปืนไฟนะจะถามจะสามารถแบบลงดันได้ง่ายเลยนะครับจะฟาร์มได้แบบง่ายๆเลยครับอาชีพนี้คือแบบว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบว่า damage แบบว่าสุดๆเลยนะ ที่ผมก็ปั้นอยู่นะครับแต่ก็คือ skill ของเราเนี่ยแหละมันมีน้อยนะก็มันต้องรอแบบว่าอัพ skill มาก่อนนะครับว่า อ่า ถึงจะแบบเพิ่ม มายังแบบว่าไอ้พื้นที่แบบว่าสุดท้ายสุดท้ายได้เนาะก็ต้องรอแบบรอแบบ skill เต็มนะครับมันถึงจะเก่งนะอาชีพนี้นะครับก็อ่ะพูดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอาชีพนี้นะครับก็อ่ะเพิ่มเพิ่มอันนี้ให้ดูเล่นเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือแบบว่า ก็อาชีพนี้คือต้องแบบว่าใจเย็นนะครับ ส่วนอาชีพเกษตรเนี่ยก็เราจะมารอดูกันพรุ่งนี้นะว่าเป็นยังไงนะส่วนอันนี้คือทางด้านอาชีพของวิศวกรนะครับก็คือต้องรอ skill เต็มเนี่ยแน่นอนนะลงดันอ่ะโหดแน่นอนนะครับสำหรับอาชีพนี้ยืนอยู่ด้านหลังแบบว่า <laughs> ยืนยิงสบายๆเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเนาะก็โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าเป็นคลิปอ่ะ เกมนี้นะน่าจะเป็นคลิปเกษตรนะครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะที่เกษตรนะครับส่วนอ่ะ วันนี้นะก็มีสอง trick ที่แบบว่า <laughs> นำมาบอกหลายๆคนนะครับ trick การเก็บของป่าเพิ่มกับอ่า trick ประหยัดเงินนะครับในการกลับเมืองแบบว่า อ่ากลับเมืองฟรีอะไรแบบนี้นะครับก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็คลิปนี้ก็ขอให้แบบว่าทุกคนแบบไม่เกลือแล้วกันนะสำหรับ ผมก็อ่าขอตัวลาไปก่อนนะอันนี้เป็นตัวรองผมนะชื่อว่าเบาใบหม่อนนะครับส่วนตัวหลังเนี่ยจะชื่อว่าเบาใบชานะฮะก็ เห็นหน้าตาหน้าตาสองตัวละครผมคือคือแบบว่ามันอาจจะแบบดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะแต่จริงๆแบบว่าเป็นคนจิตใจดีเรียบร้อยนะครับผม <laughs> อะไรแบบนี้นะชมเตงก็มานะสามารถทักได้ตลอดนะไม่หยิ่งนะครับถ้าไม่ตอบเนี่ยคือหลับไม่ก็ทำอย่างอื่นนะโอเค ไปแล้วครับนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย